ดูดวงชาวราศีมังกร ครับ ดวงใหญ่เกิน ลำบากหน่อยนะ ครับผมมังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี อันนั้นปีนักษัตรแล้ว แต่แล้วมังกรอ่ะ มังกรก็เหมือนกันหมอท่านบอกให้เหมือนกันนั่นแหละ มังกรดวงใหญ่ ครับผมยิ่งดวงใหญ่ยิ่งลำบากครับผมไม่ใช่ไม่ลำบากครับลองมีเลยมีเงินมากๆลำบากไหมมีบ้านหลังใหญ่ลำบากไหม ครับผมมีบ้านหลังเล็กเลยสบาย นะครับมีบ้านหลังเล็กรถคันเล็กก็พอสบาย ลองมีใหญ่ๆเนี่ยแล้วดวงท่านใหญ่ไง ใหญ่ก็บริวารเยอะ ครับผมตำแหน่งดวงชะตาครอบครัวยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดยิ่งเจริญยิ่งเหนื่อย นะครับผมแต่ดวงชะตาเนี่ยหมอซันเปรียบเหมือนอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่าน ครับยักษ์เป็นไงครับใหญ่ไหม ราศีท่านใหญ่ ดวงท่านใหญ่ยักษ์ท่านใหญ่ไหมมีมีนามมีศักดิ์ไหม ครับผมจะเล็กๆได้ไหมยักษ์ทั่วไปได้ไหม ผมไม่ได้ มันก็จะใหญ่ตามไปดวงชะตาด้วยครับท่านยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสิ่งต่างๆก็เข้ามาประเดประดังกดให้ท่านหนักหน่วงเท่านั้น ครับผมบางคนถึงขั้นเขาเรียกว่านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นั่งร้องไห้กระจองงอแงในดวงชะตารวยแค่ไหนก็ไม่มีความสุข แล้วอย่างนี้คุณอยากดวงรวยไหม ครับผมอยากรวยไหมรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะ ถ้ารวยด้วยสุขภาพมีความสุขอยู่แล้ว ครับแต่คนรวยด้วยสุขภาพแต่กลับไม่มีความสุขไม่มีเงินอีกลำบากอีก แล้วเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยมันเป็นดวงชะตาตกตำแหน่งที่ใหญ่ ครับผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดเปิดไพ่เสี่ยงทายก็มาตกตำแหน่งภาระอย่างหนักหน่วง แล้วผมอึดอัดอดทนอดกลั้นอะไรกันนักกันหนา ฮะมันเป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ ครับผมในดวงชะตามันแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนั่นเองดวงท่านใหญ่ยักษ์ท่านก็ใหญ่พอใหญ่เป็นยังไง ครับผมเลี้ยงลูกเป็นยังไงเวลาท่านคนรวยเลี้ยงลูกยังไง อินเตอร์ครับผมขับรถเป็นยังไงรถแพงเรียนทั้งวันทั้งคืน นะเปียโนกีตาร์เรียนมันสักกระเบือยันเรือรบเลย <laughs> เรียนอะไรก็นักกันหนาใช่ไหมเหมือนกัน เทวดาเหมือนกันครับแบบเดียวกัน ตำแหน่งดวงใหญ่ท่านก็โดนโดนจัดหนัก ครับผมเพราะอะไรพ่อแม่เลี้ยงลูกเป็นไงเพื่อให้เจอ ครับผมต้องหนัก จะได้เก่ง ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่เรียนหนักมันจะเก่งได้ไงเพราะฉะนั้นเรียนทางโลกทางธรรมเข้ามาราศีนี้หมอซันบอกเลยจัดหนัก กว่าจะผ่านพ้นไปได้เขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมน้ำตาร่วง <laughs> สัจธรรมเห็นหมด <laughs> นะผมโอ้โหเจอทั้งโกงหักหลังกลั่นแกล้งยื้อแย่งใส่ร้ายป้ายสีมนต์ดำคาถาเขาเรียกจัดหนักจัดเต็มทุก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 ระเบียงนิ้ว ระเบียงนิ้ว เขาเรียกเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ยักษ์ของท่านมีลักษณะยิ่งใหญ่ความดุดันอำนาจบุญบารมีวาสนาเปิดภัยบ้าง แล้วผมขึงขังยิ่งใหญ่โอ้โหตามไพ่เลย แล้วผมนะพระราชาถือดาบเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้วเมื่อไหร่ล่ะ อำนาจนะเมื่อไหร่เมื่อนั้นถามลูกบ้างดิ นะครับผมนะครับลูกคนที่มีบุญนะ ถามเขาดิเขามีความสุขไหม เรียนทั้งวันทั้งคืน นะครับสมัยเนี่ยเรียนกันทั้งวันทั้งคืนนะ เรียนเช้ายันมืดนะ น้ำตาร่วงเลย แต่เด็กก็ชินแล้ว นะครับนะครับดวงชะตาของท่านก็เหมือนกัน นะครับดวงใหญ่อยากดวงใหญ่ไหมเหรอ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นแปลว่าดวงท่านก็เริ่มเปลี่ยน นะครับผมอดทนอดกลั้นมานานทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินแต่หมอซันไม่ตีความเรื่องเงินนะ ตีความถึงเรื่องตึงเครียด เรื่องราวต่างๆมันแบกเรามาหนักแทบจะทนไม่ไหวในดวงนี้ นะครับผมแต่ประสบความสำเร็จบั้นปลาย ครับเอาไหม ไม่เอา <laughs> ขอรวยตอนนี้ดีกว่าขอไม่ลำบากดีกว่าครับผมไม่ลำบากทำไงทำบุญนี่ครับ อธิษฐานจิตเอา ครับส่วนมากหมอซันจะถือตะกรุด ครับต้องมีสื่อก่อนนะ จะถือตะกรุดอันนี้ตะกรุดหลวงพ่อจงวัดต่างนอก ตะกรุดมหาสะท้อน ครับผมข้าพเจ้าขอบารมีกรรมไว้ในมือข้าพเจ้าขอบารมีท่านตะกรุดครับครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมขอทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายแก้ไขปรับปรุงเพราะในนี้จะมีอุมานาอุมานาโลมสามสิบสองที่เราปลูกปลูกขึ้นมาให้มีตัวมีตน แล้วเขาจะฟันฝ่าอุปสรรคให้แล้วก็บอกกล่าวแล้วก็ทำบุญเยอะๆ ครับส่งให้กับ เขาเรียกนางฟ้าแม่ทูลหัว เปิดดวงชะตาให้เราก็คือยักษ์นี่แหละ นะครับผมเปิดดวงชะตาให้เราพอเปิดดวงชะตาให้เราเราก็จะเบาลง นะครับผมไม่ต้องรวยมากก็บอกแล้วไงอย่ารวย ยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยเอาพอแค่นี้พอ ก็บอกแล้วไงอย่ารวย ครับผมเขาเรียกว่าคำว่าพอปุ๊บคุณประสบความสำเร็จทันทีถ้าคุณไม่พอ ไปเรื่อยๆอยากจะเหยียบดวงชะตาคุณเอาไว้ เหยียบเอาไว้ เหยียบเองอยากรวยใช่ไหมเอาเลยเอารวยเต็มที่ ครับจนกว่าจะอะไร จะดวงตาเห็นธรรมไงนี่คือพ่อแม่ ครับตำแหน่งดวงชะตาคล้ายกับตำแหน่งพ่อแม่นี่ยักษ์เปิดไพ่มาเอาตำราเช่นเดียวกัน มันอธิษฐานจิตข้าพเจ้าพอแล้ว ชาติที่แล้วเป็นยังไงไม่รู้แต่ชาตินี้ข้าพเจ้าขอเป็นคนดีพอแล้วจะรวยหรือจะจนก็ช่างหัวมัน ขอมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆอย่ามันรวยมันก็มาเอง เราทำทานทำบุญทานศีลภาวนาทำไปเรื่อยๆ เอามาแน่ๆเดี๋ยวรวยเอง ครับผมเดี๋ยวรวยเอง เราไม่ต้องไปขออะไรครับผมเดี๋ยวรวยเองครับผมทานศีลภาวนาทำไปเรื่อยๆครับผมอย่ายักพอแม่ยักไปพอแม่ยัดรู้นะ ครับว่าดวงชะตาคุณเอ้ยลูกมันดวงตาเห็นธรรมแล้ว ลูกมันตั้งใจเรียนแล้วนะมันพอแล้วนะเขาก็จะปล่อย นะครับ เขาก็จะปล่อย พอปล่อยดวงชะตามันก็สบาย มันก็ไม่ทุกข์ โอ้ไม่งั้นมันโอ้ยรวยหมื่นล้านแสนล้านจักรวาลยังทุกข์เลย ครับผมโดนจัดหนักให้ ครับผมเปิดไพ่ก่อน The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาขอมือปิดไว้ด้วยนะ นะครับผม ครับ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จะเดินรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ จะรวยรวยรวย ครับพัฒนาผมแล้วเมื่อไหร่ล่ะ ผมเมื่อไหร่ที่คุณดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณคำว่าหยุด ก็คือคำว่าพอพอแล้วฉันพอแล้วนั่นแหละ ท่านจะชนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนรู้ดีนะเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตานะคุณต้องดูดวงให้ตัวเอง ดูอะไรดูตำแหน่ง นะครับตื่นเช้ามาเป็นยังไง สดชื่นไหมไม่ใช่ตื่นเช้ามามีเงินอยู่ร้อยล้านยังเครียดเลย พรุ่งนี้ต้องหาดอกเบี้ย พรุ่งนี้ต้องหานู่นโอ้โหตำแหน่งแบบนี้ไม่ดีแน่ นะครับดวงดุไหมดุโคตรวันไหนพลาดล่วงหมดทั้งทั้งตระกูล ผมดวงดุโคตรต้องรีบแก้ไข เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆคำว่าพอหยุด ผมไม่ขยายแล้วพอแล้ว ขยายวันนี้ตายแน่ๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับดวงชะตาลื่นเริงสุขสันต์หรรษาไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ทำได้ไหม ทำยากโคตร นะครับทำยากโคตรล้านหนึ่งมันไม่พอแล้วจาน สิบล้าน สิบล้านอีกคนหนึ่งบอกไม่ยังไม่พออาจารย์ ร้อยล้าน ร้อยล้านก็ยังไม่พอหรอกอาจารย์มีคนหนึ่งนะดูดวงกับหมอซัน ในในบัญชีมีอยู่ประมาณเจ็ดล้าน ไม่พอ เอ้ยพอกว่านี้พอแต่ว่า ไม่ใช้ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ บอกเลยไม่ได้ใช้บาทเดียวก็ไม่ได้ใช้ ไม่ใช้หมอซันบอกเอาตังค์ไปทำบุญนะ ไม่ได้ใช้ สุดท้ายลาโลกไม่ได้อยู่แล้วนะตอนนี้ไม่อยู่แล้วหมอซันขออนุญาตนะ นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นใช้ไปเถอะ นะครับผมใช้ไปเถอะนะครับผมตำแหน่งดวงชะตาก็ทำให้มันคำว่าพอวันนี้ท่านพอท่านรวยเดี๋ยวนี้ ทำได้ไหมพอฉันพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยๆแก้ไปเดี๋ยวมันก็แก้ได้ไปเรื่อยๆทานศีลภาวนาเอาไปเรื่อยๆทำทานไปเรื่อยๆอย่าให้ขาดทุกวัน นะครับมันไม่มีสิทธิ์เลือกในตำแหน่งดวงชะตา ถ้าคุณรู้ว่ามันไม่มีสิทธิ์เลือกคุณก็ต้องสู้เต็มที่นะ อย่างน้อยก็ได้วันนี้ก็ได้ตักบาตรแล้ววะ วันนี้ได้ทำทานนะได้ทำกับปลาก็ได้ สุนัขก็ได้ทำกับใครก็ได้อย่างน้อยก็ได้ช่วยคน เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทวดาในโลกมนุษย์นะ ครับอย่างน้อยก็เป็นเทวดาให้ดู ทำทุกวันนะ ครับผมสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆลื่นเริงสุขสันต์หรรษามาเมื่อถึงเวลา ครับเพราะฉะนั้นท่านจะเปลี่ยนดวงชะตาท่านเปลี่ยนตอนนี้เลย บอกฉันพอแล้ว อาจารย์หนูพอแล้ว สิบล้านหนูพอแล้ว บอกไม่พอ <laughs> เป็นหนี้อยู่ร้อยล้านไม่เป็นไรพอแล้วอย่าค่อยๆแก้อย่าก็แก้ได้ทานภาวนา ทำไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่ามันจะแก้ไม่ได้ นะผมสามถ้วยทองไม่งั้นมันก็ทุกข์กันอยู่เงี้ยครับผมตำแหน่งยักษ์มันก็เหยียบคุณเอาไว้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราปล่อยวางปุ๊บเราชนะทันที นะครับผมครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้นะจ๊ะขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ